จบเรื่องนี้เรากลับมาอีกเรื่องหนึ่งฮะเรื่องเกี่ยวกับวัคซีนบอกให้พวกเขาเนี่ยสามารถที่จะเดินเข้าไปแล้วรับวัคซีนได้ที่ไหนได้คุณผู้ชมฮะเกิดปรากฏการแย่งวัคซีนกันอีกแล้วที่กำแพงเพชรโควต้ามี400คนมาเป็นพันดูภาพนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วเขาก็บันทึกภาพเอาไว้ที่เขาเสียใจที่สุดคือคนกำลังบอกว่านอกจากวัคซีนจะไม่ได้อาจจะได้โควิดกลับบ้านคุณผู้ชมดูนะฮะความแออัดยัดทนามันเกิดอะไรขึ้น คุณผู้ชมฮะเห็นภาพนี้ใช่ไหมฮะจะดันกันทำไม แล้วก็เนี่ยฮะเขาบางคนไม่ใส่หน้ากากนะฮะนี่เห็นนี่คือการแย่งบัตรคิวลองดูภาพมุมอื่นๆหน่อยก็ได้นะฮะเหตุการณ์นี้เขาก็เลยตั้งคำถามว่าทำไมไม่จัดระเบียบ หลังจากที่เกิดความโกลาหลจากคลิปเมื่อกี้นี้คุณผู้ชมรู้ว่าบางคนเนี่ยเขามากันตั้งแต่ 7 โมงเช้าบางคนมาตี 5ปรากฏว่าพอมาถึงปี๊ดเป่านกหวีดว่าทุกคนจัดคิวตอนแรกแบ่ง3แถวปรากฏไม่มีใครฟังเลยฮะ3แถวเฮลโลเบียดจนไม่เหลือแถวแล้วก็เกิดการแย่งบัตรคิวหลังจากนั้นมีการสั่งพักแจกบัตรคิวให้ไปแบ่งแถวใหม่อีกเป็น4แถวสุดท้ายก็โกลาหลอีกนี่ฮะล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมฮะทางด้านนักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการโรงพยาบาลปางศิลาทองคุณชบาชัยเศรษฐ์ออกมาเปิดเผยกับทางอมรินทร์ทีวีเนี่ยนะครับบอกว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยเอาจริงก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ไปประชาสัมพันธ์ไปบอกว่าคนที่ฉีดเนี่ยต้องเป็นเฉพาะกลุ่มนะฮะที่ขึ้นทะเบียนเอาไว้แล้วโดยให้ผู้นำชุมชนไปสำรวจแล้วก็ส่งรายชื่อมาแต่ประชาชนไปทราบข่าวคลาดเคลื่อนบอกว่า walk in ได้แล้วให้มาเอาบัตรคิวสุดท้ายก็เลยเกิดความโกลาหลจริงๆแล้วต้องเป็นคนลงทะเบียนแล้วถ้าจะเอาบัตรคิวก็ต้องเป็นคนที่ลงทะเบียนแล้วเท่านั้นสุดท้ายมันก็เลยเกิดความวุ่นวายถามบอกในคลิปเนี่ยที่เขาอัดกันเนี่ยแทบจะตายเนี่ย มันใช้เวลานานไหมกว่าจะแก้ปัญหาได้เขายืนยันบอกว่าใช้เวลาสั้นๆลองฟังเสียงคุณชบาดูหน่อยฮะ
ก็เลยเยอะนิดนึงพอเยอะเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ ตอนแรกไม่รู้กันเลยว่าเยอะมาก มาได้ยินอีกทีลูกน้องบอกว่าหัวหน้าครับเยอะเลยเราก็เลยมองว่าคือเราทำอยู่แล้วทำเป็นสีอยู่แล้วว่าเราจะจ่ายแค่400นะคะ400แต่ละคนก็จะได้สีไม่เหมือนกันสีที่1 2 3 4ประมาณนี้ค่ะเราก็เลยให้ลูกน้องเราลงมาเพื่อช่วยกันกระจายการนับไอ้ตัวรับคนรับเคสเนี่ยนะคะ ก็เป็นสีที่1อยู่ตรงนี้2 3 4ประมาณนี้และภาพที่ออกมาแล้วมันรู้สึกว่ามีปัญหามากก็คือภาพที่เขาโดนอยู่ตรงที่ตึกส่งเสริมนะคะที่เขาพังประตู
ขณะเดียวกันคุณผู้ชมเห็นผู้หญิงลองเปิดคลิปหน่อยนะฮะที่จะเป็นใส่เสื้อดำๆแล้วก็โวยวายโวยวายเนี่ยพี่วิภาดาซึ่งทางด้านคุณวิภาดาเองเนี่ยคุณผู้ชมฮะวันนี้เจ้าตัวก็เปิดใจเหมือนกันเนี่ยนะครับบอกว่าตัวเองเนี่ยมาตั้งแต่ตี 4เนี่ยฮะแล้วบอกถอยไปหน่อยจะตายอยู่แล้ว ที่สำคัญก็คือเขามีการไปประชาสัมพันธ์ว่าจะฉีดชิโนฟาร์มตัวเองก็มาฮะไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้เลยตะโกนสั่งบอกว่าอย่าเบียดมันมีเด็กอยู่กำลังจะตายแล้วมันอันตราย
กันไปตั้งแต่ตี 4ไปรอคิว แล้วทีนี้ก็พอคนเยอะขึ้นเยอะขึ้นพอถึงจะได้คิวเนี่ย เขาก็ แจกคิวแจกบัตรคิว แล้วทีนี้แบบมันไม่มีระเบียบไม่มี กฎไม่มีอะไรเลยแล้วเด็กน้อยก็อยู่ข้างหลังหนูเนี่ยหนูก็เลยตะโกนด่า เพื่อให้เด็กน้อยได้ออก นะคะเด็กน้อยก็ได้ออกไปอะค่ะ
ส่วนคนถ่ายคลิปเป็นยังไงบ้างไอ
คนถ่ายคลิปบอกว่าเมื่อช่วงเช้าประมาณสัก7 โมงตามเหตุเลยฮะมันเกิดเหตุขึ้นเพราะว่าประชาชนเนี่ยส่วนใหญ่มา walk in เพื่อจะมาฉีดวัคซีนทราบก็คือมี400 โดสจริงๆแหละแต่ตัวเองเนี่ยมารอคิวตั้งแต่ตี 5พอเขาเปิดรับบัตรคิวปรากฏมันก็เลยเกิดเหตุโกลาหลเกิดขึ้นเพราะเขามีการประกาศก็คือให้เข้าแถวฮะ3 แถวพอ3 แถวเสร็จคนมันเยอะก็เปลี่ยนเป็น4 แถวปรากฏว่าบัตรคิวต่างๆมันก็เลยเกิดเหตุการณ์แย่งกันตามคลิปฮะ
อ๋ออันนี้ตัวหนึ่งใช่ไหมที่เขาไปเจอมา
ใช่แล้วคนมาเยอะกว่า 400 ไง
โอ้โห คุณผู้ชมดูบางคนต้องรีบปิดจมูกเลยนะฮะแล้วไม่รู้ว่าด้วยความเคารพไม่รู้ว่ามีใครป่วยหรือเปล่า ฟังเจ้าตัวว่ายังไงอีก
เจ้าตัวบอกว่ายืนอัดกับคนประมาณ200 คนตอนนั้นไม่คิดเลยฮะว่าโอ้จะทำยังไงต่ออยากจะฉีดหรือไม่อยากจะฉีดดีส่วนตัวที่เดินทางมาฉีดก็เพราะวันนี้เขาประกาศให้ฉีดชิโนฟาร์มก็อยากจะเดินทางมาแต่พอมาถึงปุ๊บปรากฏคนมาเยอะเยอะเกินพันคนส่วนตัวรู้สึกหดหู่ใจมากฮะที่ต้องมาเจอเหตุการณ์แย่งกันฉีดแบบนี้ฮะ
7 โมงก็มีพนักงานเปิดประตูตึกออกมา แล้วจะแจก วัคซีน เอ้ยไม่ใช่แจกบัตรคิวอะค่ะ แล้ว เขาก็บอกว่า ต่อแถว ถ้าไม่ต่อแถวอะไม่แจก คือณตอนนั้น
ทั้งหมดนี้ก็คุณผู้ชมฮะถ้าดูจากภาพก็ต้องระมัดระวังกันหน่อยเนี่ยนะฮะ
ฉีดวัคซีน หยุดเชื้อเพื่อชาติ
Amarin Tiwi. Amarin Tiwi.